โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ อุบลราชธานี เป็นโรงพยาบาลที่ผ่านการประเมิน รับรองคุณภาพโรงพยาบาล เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2548 การดำเนินงานเพื่อเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ มีการกำหนดนโยบายให้บุคลากรในองค์กรทุกระดับ ตระหนักถึงการสร้างสุขภาพ และมีพฤติกรรมด้านการดูแลสุขภาพที่ดี มีการสนับสนุนการดำเนินงาน ด้านงบประมาณ และการบริหารจัดการ ผู้บริหารเป็นตัวอย่างการมีพฤติกรรมสุขภาพ เกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กรแห่งการสร้างสุขภาพ เช่น การมีกฎระเบียบต่างๆ ให้ทุกคนปฏิบัติ เป็นนโยบายสาธารณะ บุคลากรเป็นตัวอย่างการป้องกันอุบัติเหตุ สวมหมวกนิรภัย เข็มขัดนิรภัย เป็นโรงพยาบาลปลอดบุหรี่ มีการจัดกีฬาสีประจำปี กีฬาสาธารณสุข ประเพณีสงกรานต์ วันผู้สูงอายุ มหกรรมสร้างสุขภาพ การทำบุญตักบาตร ฟังธรรม และปฏิบัติธรรม มีรูปแบบการจัดบริการส่งเสริมสุขภาพแบบครบวงจร ในหอพิเศษส่งเสริมสุขภาพ การแพทย์แผนไทย และแพทย์ทางเลือก พัฒนาศักยภาพของบุคลากร การฝึกอบรมเป็นวิทยากรต่างๆ การศึกษาดูงาน การพัฒนาด้านเทคโนโลยี มีศูนย์ข้อมูลข่าวสาร การประชาสัมพันธ์ มีนวัตกรรมการส่งเสริมสุขภาพ การจัดตลาดนัดสุขภาพดี การจัดเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์การดูแลสุขภาพ มหกรรม QC กิจกรรม Self Health Care ในกลุ่มผู้ป่วยเรื้อรัง เครือข่ายการเชื่อมโยงการดูแลต่อเนื่อง การปรับปรุงสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการดูแลสุขภาพ มีบริหารความเสี่ยงและความปลอดภัย อบรมป้องกันอัคคีภัย การซ้อมแผนอุบัติเหตุและการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย การปรับปรุงระบบการกำจัดน้ำเสีย การบริหารจัดการขยะมูลฝอย มีการจัดสิ่งแวดล้อมที่กระตุ้นให้มีการส่งเสริมสุขภาพ จัดกิจกรรมเพื่อการเรียนรู้แก่ผู้ป่วยและญาติที่ลานบุษบัน ห้องสมุดที่ทันสมัย บริการหนังสือแก่ผู้ป่วยและญาติ มุมสาธิตผลิตภัณฑ์ส่งเสริมสุขภาพ และผักปลอดสารพิษ อาหารสุขภาพ จำหน่ายสมุนไพร บุคลากรได้รับการอบรมพฤติกรรมการบริการสู่ความเป็นเลิศ การส่งเสริมสุขภาพสำหรับบุคลากร มีการสำรวจสภาวะสุขภาพ ตรวจสมรรถภาพการทำงาน ตรวจสอบเสียงดังเกินมาตรฐาน มีการจัดตั้งชมรมสร้างสุขภาพ ชมรมจักรยาน ชมรมออกกำลังกาย ชมรมฟุตบอล ชมรมวิ่ง ชมรมเปตอง ชมรมลีลาศ ชมรมดนตรี ชมรมจริยธรรม ชมรมวัยทอง บุคลากรเป็นสมาชิกของชมรมอย่างน้อยหนึ่งชมรม มีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง และเป็นแบบอย่างของการมีสุขภาพดี การส่งเสริมสุขภาพแก่ผู้มารับบริการ โดยทีมสุขภาพของกลุ่มงานต่างๆ เช่น การจัดบริการดูแลผู้ป่วยเบาหวานและครอบครัว จัดค่ายเบาหวาน การดูแลผู้ป่วยและครอบครัวในการเตรียมผ่าตัดหัวใจ จัดบริการดูแลตามเป้าหมายการพัฒนางานอนามัยแม่และเด็ก ผ่านการประเมินเป็นโรงพยาบาลลูกเกิดรอดแม่ปลอดภัย มีเครือข่ายการดำเนินงานและการส่งต่ออย่างมีคุณภาพ มีโรงเรียนพ่อแม่ให้คำปรึกษาก่อนสมรส มีห้องสวัสดิการการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ของเจ้าหน้าที่ การส่งเสริมสุขภาพในชุมชน มีเครือข่ายการดำเนินงานโดยศูนย์สุขภาพชุมชน ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาล มีการพัฒนาศักยภาพของชุมชน มีการจัดบริการสอดคล้องกับความต้องการของชุมชน เกิดความร่วมมือในการพัฒนางานด้านสาธารณสุข นำไปสู่เป้าหมายการพัฒนาให้ชุมชนมีสุขภาพดี ประชาชนแข็งแรง เมืองไทยแข็งแรง